วิธีลบขยะใน Facebook บางเครื่องทำแล้วนะครับ ช่วยแก้เฟซค้างเฟซไม่เสถียรได้นะครับ ให้เรากดเข้า Facebook ได้เลย เข้ามาแล้วมากดขีด3ขีดทางด้านขวาบน จากนั้นให้กดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหาเมนูเบราว์เซอร์อันนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดล้างในส่วนของคุกกี้และ cache ตรงนี้เลยครับ จากนั้นก็สามารถกดล้างได้เลยครับ จากนั้นก็รอมาล้างข้อมูลไฟล์ขยะสักครู่นะครับ โอเคครับ ถ้าหายไปแล้วนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้ลบข้อมูลขยะใน Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ ตรงนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ส่งผลเสียต่อข้อมูล Facebook ของเรานะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เบนแนะนำให้เรากดจิ้มค้างไว้ที่แอป Facebook จากนั้นให้กดข้อมูลแอป จะเป็นไอคอนตัว i แบบนี้นะครับ ให้กดได้เลย กดแล้วนะครับให้หาเมนูที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูล ประมาณนี้นะครับมือถือ Android จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเจอแล้วนะครับก็กดเข้าไปได้เลย เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาหาเมนูลบ cache ล้าง cache ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อข้อมูล cache นะครับหรือว่าข้อมูลขยะเป็นศูนย์แบบนี้แล้ว ให้เราออกจากหน้านี้ จากนั้นนะครับเบนแนะนำให้เราปัดแอปทั้งหมดออกไปแบบนี้ เพื่อมือถือของเราจะใช้งานได้ดีขึ้นแบบนี้เลยครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกลับใช้งาน Facebook ได้เลยครับตรงนี้นะครับ ถ้า Facebook ของเรามีปัญหาก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถทำตามแบบง่ายๆได้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง benztech สอนใช้แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ